สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับผมนายติ่งแม่โจ้63นะครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมา รู้จักกับการดูแลไทรเกาหลีนะครับว่าเราจะดูแลยังไง ให้มีฟอร์มดีมีใบดกแน่นนะครับ ไปดูกันได้เลยครับ ไทรเกาหลีก็จะเป็นพืชที่ชอบน้ำนะครับ และก็ชอบแดดนะครับ เราก็ ควรจะรดน้ำทุกวันนะครับถ้าฝนไม่ตกนะครับแล้วก็ ปลูกไว้ในที่ กลางแจ้งนะครับได้รับแสงแดดเพียงพอนะครับ อย่างหนึ่งที่เราต้องทำนะครับก็คือ การตัดแต่งกิ่งนะครับ ถ้าเราอยากให้ มีกิ่งที่หนาแน่น ทึบได้ทรงนะครับ เราก็ควรตัดแต่งนะครับ เพื่อนๆก็สามารถตัดแต่งได้ตามต้องการเลยนะครับ จะได้ทรงไหนก็ตัดได้เลยนะครับ ผมก็จะตัดยอดที่มันยาวๆยืดๆออกนะครับ ตัดแต่งออกให้ มันแตกใบแตกยอดออกมาใหม่นะครับก็จะได้ทรงที่ หนาทึบกระชับนะครับ ก็ตัดออกไปนะครับ แต่งได้ตามต้องการนะครับ ถ้าใครจะเอายอดที่ตัดไปชำอีกก็ได้นะครับ ได้ประโยชน์2ต่อนะครับได้แต่งต้นเก่าแล้วก็ได้ไปชำต้นใหม่ได้นะครับ สำหรับยอดนะครับ ที่บิดงอนะครับ เราสามารถดัดได้นะครับค่อยๆดัดนะครับ ยอดที่ไม่ตั้งตรงนะครับเพราะบางที มันจะโดนบดบังนะครับทำให้เอ็นหาแสงนะครับ เราก็สามารถดัดได้นะครับค่อยๆดัดก็จะ ทำให้ยอดกลับมาตั้งตรงได้เหมือนกันนะครับ ตัดออกอีกหน่อยนะครับ มันยืดเกินไปนะครับตัดออกให้มันแตกใหม่ครับได้ทรงกระชับขึ้นนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราก็จะใส่ปุ๋ยกันนะครับ จะใช้ปุ๋ยเคมี ปุ๋ยอินทรีย์ปุ๋ยคอกได้หมดนะครับ ถ้าเคมีนี่แนะนำสูตร 16 16 16 นะครับ ก็คือมีไนโตรเจน 16% ฟอสฟอรัส 16% แล้วก็โพแทสเซียม 16% นะครับ ไม่จำกัดนะครับว่าต้องยี่ห้อไหนนะครับใส่ไปเลยนะครับ1ช้อนโต๊ะโดยประมาณนะครับ แล้วเราก็จะรดน้ำตามนะครับทีนี้ ปกติแล้วไทรเกาหลีในถุงนี่ที่เขา ขายมานี่มันจะมีแค่ไม่แกบดำก็ขุยมะพร้าวแค่นั้นนะครับ เขาก็ไม่ได้ใส่ปุ๋ยไว้นะครับทีนี้ พออยู่กับเราถ้าเราไม่ใส่ปุ๋ยไม่ดูแลก็จะโทรมไปนะครับ ยอดนี่เราก็สามารถดัดได้นะครับถ้ามันไม่ตรง ค่อยดัดเรื่อยๆนะครับ โดยเราจะทำอย่างนี้ ประมาณเดือนละครั้งนะครับ ก็คือใส่ปุ๋ยประมาณเดือนละครั้งนะครับแล้วก็ตัดแต่ง ประมาณเดือนละครั้งนะครับ จะทำให้ได้ทรงพุ่มที่ใบหนาแน่นนะครับฟอร์มกระชับสวยงามนะครับ ก็หากเพื่อนๆชอบคลิปผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับไว้พบกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ